จงแผ่แสงจากความว่าง เมื่อแผ่แสงและมีเชื้อแห่งตัวตน แห่งการแผ่ พลังงานลบทั้งปวง จะมาตามสายสัญญาณ ดังสายไฟ สายล่อฟ้าที่ส่งไป เมื่อแผ่แสงไร้ผู้ส่ง และผู้รับ ทั้งอนันตกาลได้รับพร้อมกัน หากไร้ผู้ส่งผู้แผ่แสง กรรมลบจะตีกลับสู่ความว่างได้อย่างไรเล่า แต่หากผู้ส่งผู้แผ่แสง ยังมีตัวตนเป็นผู้แผ่แสง ส่งพลังจักรวาล สายล่อฟ้าก็จะสืบสายกรรม เราจึงควรมีเกราะป้องกันตัวเองในการแผ่แสง ส่งพลังจักรวาล พระผู้สร้างถามว่าเจ้าใช้สิ่งใด เสกเกราะป้องกันตัวให้กับตัวเองเล่า ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าใช้แสงสีฟ้าหรือสีทองเป็นเกราะครอบตัวทางพลังงานไว้ พ่อพระผู้สร้างตอบว่าดียิ่งถูกต้องแล้ว แต่เมื่อใดเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับแสง และไร้เจตจำนงผู้แผ่แสง จะไม่มีอะไรมาทำร้ายเจ้าได้อีกเลย ตัวปลอมจะทำร้ายตัวจริงได้อย่างไร มองทะลุทะลวงทั้งมวลออกให้ได้นะ นี่ไม่ใช่หรือ เมื่อเจ้ารู้สูงสุดระดับไหน ก็แจ้งทะลุ พ่อจะตอบในสัจจะอันสูงสุด เจ้าเข้าใจแล้วนะ ขอบคุณสารจากพระผู้สร้างภายใน ด้วยรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ ดอกเตอร์เล็กมนัญญา เสาวลักษณ์สุวรรณเครือ